สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง เกิดหยังขึ้นมีไผฮู้บ่อีหล่าไปไสมื้อนี้ครับพี่น้อง โอ้ยผมเห็นอีหล่าแล้วก็ มันสุดยอดอีหลีครับพี่น้อง สุดยอดในการแบบว่าได้ มื้อนี้ก็คือบอกง่ายๆก็คืออีหล่าเฮา ได้ไปอัด เพลงคายอ้อรอบเพลงที่สองครับพี่น้องเพลงแรกอัดไปแล้วครับพี่น้องอัดไปแล้วครั้งตั้งแต่ยังที่มีการแสดงนะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นครั้งที่สองนะพี่น้องที่สิสิเอาไปเข้ากับ หนังเรื่องคายอ้อของอีหล่าอุ๋งอิ๋งน่ะล่ะพี่น้องเนาะแล้วก็คือเว้าง่ายๆก็ก็ดนตรีนี่นะก็เป็นดนตรีแบบที่ว่า เออครั้งหนึ่งที่ว่ามีให้ อาจารย์เฮ็ดดนตรีให้จังซั่นน่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นแล้วก็ภูมิใจครับพี่น้อง แต่ก็ <laughs> คือสิหนักแน่ครับพี่น้องมื้อนี้เห็นอีหล่าแล้วคือสิหนักแน่หนักเรื่องหยังครับพี่น้อง
นี่คือซ้ำนี่
มันฟังอยู่แต่มันร้องไปอีกแนวนึง
อีหล่าบอกว่า เว้านำอยู่แต่พอเว้าอีหลีแล้วมันว่าบ่ไปตาม
ห่วย
ไผฟัง
ที่ต้องการ
ฟังฟังฟัง
นี่ล่ะครับพี่น้อง อีหล่าก็
ไผฟัง
ฟังแนวฟังยากอยู่
เครียดแน่น้อยๆครับพี่น้องแต่ก็เป็นกำลังใจให้
นี่นี่แหละคือบอกคือเบานี่เลยนี่คือ
มัน
ครับพี่น้องเฮา
ซ้ำนี่
ฟังอยู่แต่มันร้องไปอีกแนวนึง
เอฟ ซีสาวน้อยเอฟซี หล่าอุ๋งอิ๋งก็คอยไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าเด้อครับพี่น้องเด้อคอยไปพิมพ์ในเพจในหยังของสาวน้อยหรือว่าของ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องเนาะไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าแน่มื้อนี้รับรองว่าสู่สู่สุดครับพี่น้องเห็นอีหล่าแล้วโอ้ย <laughs> สุดเนาะมันเฮ็ดจังใดมันก็บ่บ่เปลี่ยนแปลงครับพี่น้องคือเด็กน้อยนะเด็กน้อยนะพี่น้องเนาะยังต้นน้อยๆยังแบบเด็กน้อยที่เป็นเฮ็ดโตแบบน่าฮักที่เฮาได้เห็นซุมื้อซุมื้อนี่ในความน่าฮักของอีหล่านี่เห็นแหละนะครับพี่น้องเฮ็ดหยังมันก็ถึงสิว่า เอ้นั่นแน่น่ะ <laughs> มันก็ขึ้นน่าฮักนะครับพี่น้องโอ้ยภูมิใจนะครับพี่น้องภูมิใจที่เฮาได้ไปติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่เฮาไม่ได้ไปเบิ่งมาแย่งนี่ล่ะ ดีใจหลายครับมื้อนี้ดีใจหลายก็อีหล่าก็คงสิมื้อนี้ก็คงสิอัดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องอัดแล้วก็อีหล่าก็สิเดินทางไปอุดรเนาะพี่น้องเนาะเดินทางไปอุดรกับปานนี้ก็ถึงแล้วล่ะพี่น้องเนาะเมื่อกี้ผมก็เบิ่งไหลอยู่ว่าอีหล่ามายังแต่ก็บ่ทันเห็นนะครับพี่น้องอีหล่าอาจสิไปถึงหลังนะครับพี่น้องถึงหลังกว่าเขาแน่เพราะว่าบ่แน่ใจว่า ช่วงที่ผมอัดนี่บ่แน่ใจว่าอีหล่าถึงหรือยังเออ อีหล่าขึ้นเช็คซาวยังอันนี้ผมก็บ่ทันฮู้เนาะพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าผมก็ ช่วงมื้อนึงมันบ่ทันถึงครับพี่น้องนี่ผมก็เลยมาอัดคลิปอัดหยังก่อนกับเกี่ยวกับฟังเรื่องเล่าเรื่องเล่าที่ว่า อีหล่าไปอัดเสียงมื้อนี้นะครับพี่น้องเนาะก็เฮาก็ถ้าติดตามนะพี่น้องเนาะติดตามมื้อวันที่ สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยพี่น้องเนาะสิฟังได้สิได้ฟังเพลงของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาว่ามันเป็นจังไดความรู้สึกเฮาทุกคนนี่สิเกิดจังไดแน่สิคิดจังไดแน่สินะพี่น้องเนาะว่าเพลงนี่คือเบิ่งๆฟังๆแล้วมันก็สิบ่บ่คือเพลงเพลงที่ผ่านๆมาเด้อครับพี่น้องเพลงนี้อาจจะเป็นแบบว่าบ้านๆพื้นบ้านนะครับพี่น้องผมฟังๆแล้วแบบฟังได้ได้ฟังน้อยๆดนตรียังได้พี่น้องอาจจะเป็นแบบพื้นบ้าน แบบคนแบบ มันเอาไม่เข้ากับว่าง่ายๆก็เอาไปเข้ากับหนังคายอ้อพี่น้องเอาไปรวมกับคายอ้อก็คือให้มันไปอยู่ในนั้นแล้วเขาก็สิจะเอาเพลงตัวนี้นะครับพี่น้องไปเข้าช่วงที่อีหล่าเออแสดงหรือช่วงยังแนนสินะในภาพยนตร์คายอ้อนะครับพี่น้องเนาะจังไดเฮาก็คอยติดตามกดไอ้คอยติดตามไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะก็วันที่เอาง่ายๆก็คายอ้อก็คือเลื่อนจากยี่สิบแปดสิงหามาเป็นสิบเจ็ดกรกฎาคมนะพี่น้องเนาะสิบเจ็ดกรกฎาคมแล้วก็อีกเรื่องนึงก็มื้อวันที่สิบสามกรกฎาคมนี่ก็อีหล่าเฮาก็ เป็น วงเอาวงใหญ่มาตั้งอีกที่อยู่ขอนแก่นครับพี่น้องก็สิมี ดารา ของคายอ้อสุคนมามื้อนั้นครับพี่น้องเนาะสิมาหลายมื้อนั้นมาหลายไผอยู่ไกลอยู่ไกลก็ ไผล่อล่อมื้อนั้นครับพี่น้องล่อไปเบิ่งล่อไปเบิ่งล่อไป ติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะผมบ่แน่นะครับมื้อนั้นอาจอาจสิได้ไปนำหรือจังใดก็คอยเบิ่งนะพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งว่าสิได้ไปบ่ นี่แหละครับพี่น้องของ จักสิว่าจังใดเนาะอีหล่ะอุ๋งอิ๋งเฮาแต่ละมื้อนะมีแต่ความน่าฮักมีแต่ความน่าเอ็นดูของ เอฟ ซี แม้แต่พ่อๆแม่ๆทุกคนที่มาติดตามมาจากต่างประเทศเอ้ยมาจากเอ ต่างจังหวัดเอ้ยนี่มื้อนี้มื้อนี้แห่งหลายคักพี่น้องอยู่ใดอยู่อุดรเนี่ยก็คือเอาง่ายๆก็คนฟัง สายมาหลายครับพี่น้องมาหลายอีหลีครับพี่น้องมาถ่าแต่ก็คือบางคนก็มาถ่าตั้งแต่เที่ยงแหละครับพี่น้องเพราะว่าหยังเขาอยู่ฝั่งซ้ายเนาะตั้งขึ้นรถมาตั้งแต่เช้าครับพี่น้องมาตั้งแต่เช้ามาถึงนั่นล่ะมาเอาง่ายๆผมเชื่อเลยว่ามื้อนี้เนี่ย อะยะอีกครับพี่น้องอะยะอีกครับพี่น้อง อะยะแท้ๆครับพี่น้องเพราะหยังก็คือมาจากไอ้ฝั่งซ้ายเฮาน่ะมันหลายครับพี่น้องเพราะทุกคนเนี่ยเห็นแบบว่าคนฝั่งซ้ายหรือว่าประเทศลาวนั่นล่ะเอ่อสปป.ลาวนะครับพี่น้องที่ว่าฮักอีหล่าติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาตลอดคือกันครับพี่น้องก็คือกับคนไทยนะครับพี่น้องเพราะว่าอย่างเป็นภาษาเดียวกันครับพี่น้องภาษาลาวครับพี่น้องภาษาลาวบ้านเฮาก็มีนะครับพี่น้องคนไทยเฮาก็มีคนลาวคือกันคือผมนี่ก็ลาวครับพี่น้องลาวซวยนี่ลาวซวยครับพี่น้องเว้าลาวได้เว้าซวยได้ครับพี่น้องคือเว้าซุมื้อนี่แหละซวยเนี่ยจักมีไผฮู้บ่บ่บ่ฮู้นะครับพี่น้องแต่ผมก็ฮู้ครับพี่น้องไผเว้าซวยกับผมเนี่ย ฮู้เลยครับพี่น้อง ถ้าเกิดผมมื้อใดผมไปหน้าเวทีหรือจังใดก็ตามครับทักผมได้ครับพี่น้องภาษาซวยก็ได้ครับพี่น้องภาษาลาวก็ได้ไทยก็ได้ได้หมดซุอย่างครับพี่น้องเว้นอังกฤษ <laughs> <laughs> เขมรอ่าบ่ได้ครับพี่น้องอังกฤษเขมรบ่ได้ครับพี่น้องได้ลาวกับส่วยแน่นอนครับพี่น้องไทยก็ได้ครับพี่น้องจั่งใดเฮาก็ สักมื้อหนึ่งต้องมีต้องมีได้ไปครับพี่น้องต้องมีได้ไป ล่ะ เอฟ ซี ก็อาจสิมาเห็นผมแน่ก็ทักได้เด้อครับพี่น้องเด้อทักได้อาจสิ เบิ่งคนแน่ก็ขอโทษหลายๆเด้อครับพี่น้องอีกเพราะหยังครับพี่น้อง บางเทื่อผมก็คลิปบางคลิปผมก็สิเว้าบ่เก่งบ่ เก่งแบบแบบแบบว่ากำลังฝึกฝนนะพี่น้องบ่บ่ได้แบบว่าเก่งมาก่อนคือแต่ก่อนผมก็บ่เว้าง่ายๆผมบ่กล้าเว้าเลยครับพี่น้องออกหน้าเวทีหรือหน้าจับไมค์เนี่ยมือผมนี่สิสั่นจั่งซี้แหละครับพี่น้อง บ่กล้าคุยบ่กล้าเว้าครับพี่น้องนี่ล่ะตั้งแต่ที่ผมได้มาเฮ็ด YouTube ของเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับพี่น้องผมก็ได้ไปค้นได้กล้าเว้ากล้าคิดกล้า คือคือความกล้ามันหลายขึ้นครับพี่น้องจากที่ว่าบ่เคยเว้าเลยเนี่ยกลายเป็นว่าซุมื้อนี้เว้าเก่งขึ้นยอมรับครับว่าว่าตัวเองน่ะตัวเองเนี่ยเว้าเก่งขึ้นเพราะว่าหยัง เพราะว่า มันก็รู้เจ้าของครับพี่น้องว่าแต่ก่อนบ่แม่นได้มันบ่แม่นได้มาเว้าแบบนี้แบบนี้ครับพี่น้องก็คือเป็นคนเงียบๆชอบเงียบๆอยู่คนเดียวก็ก็ตั้งแต่วัยรุ่นก็เอาง่ายๆก็คือชอบไปหานั่งเล่นแถวสวนนะครับพี่น้อง เข้ากรุงเทพเนี่ยไปแทบทุกสวนครับพี่น้องรอเก้าเอ้ยนี่สวนหลวงรอเก้าเอ้ยสวนจตุจักรสวนไอ้ลุ่มสวนหยังเนี่ยแต่ก่อนน่ะผมไปหมดนะครับพี่น้องตั้งแต่ผมอายุยี่สิบเนี่ยเข้ากรุงเทพมาเนี่ยไปซุหม่องครับพี่น้องจนถามว่าฮู้หมดบ่ในกรุงเทพน่ะ ก็พอไปได้ครับพี่น้องเพราะว่าผมก็มาขับแท็กซี่นำเนาะครับพี่น้องเนาะขับแท็กซี่นั่งถึงสีมีชื่อว่าแท็กซี่หลงทาง หลงทางมาจากไสครับพี่น้องหลงทางมาจาก ก็คือมาหาอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับพี่น้องมาหาอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละการหลงทางมาหาอีหล่าเนี่ยแหละพี่น้องได้เรื่อยๆก็เลยได้มาตั้งชื่อว่าแท็กซี่หลงทางนี่แหละครับพี่น้องถึงบอกว่าแท็กซี่หลงทางมาจากไสมาจากอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องที่ผมหลงไหลมาหาอีหล่าเนี่ยครับจังไดก็ตามพี่น้องอย่าลืมครับพี่น้องมากดไลค์กดแชร์มากดติดตามผมแน่เด้อครับพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้องมื้อนี้ผมมีหยังหลายครับขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หล่าอุ๋งอิ๋งครับขอบคุณครับ